อันนี้เพิ่นเอิ้นกล้วยอิหยังพี่น้อง บ่มีหนอเด้ ได้ในมาแล้วก็ มาปลูกเบิ่งเหงาเบิ่งนี่มันเลย มันสิแตกขึ้นเบิ่งลำต้นมัน ต้นใหญ่ใหญ่ปลูกเป็นฮ่มต้นทุเรียนพี่น้อง นี่ปลูกเป็นฮ่ม อ่าทุเรียนนี่กำกำลังสิแตก อ่าปลูกไก่ปลูกต้นกล้วย ไว้โอ้หลายต้นอยู่ ปลูกทุเรียนพูนต้นหนึ่งอยู่ทางหลังอีกพูนต้นใหญ่ต้นหนึ่งอีก อันนี้พอต้องมาปลูกต้นกล้วยนี่ กำลังสิแตกยอดพี่น้องปลูกต้นกล้วยไว้เป็นฮ่ม อ่ามันเย็นดี เอ่อกำลังกำลังสิแตกพุ่ม เบิ่งกล้วยต้นนี้ใหญ่เนี่ย กล้วยอิหยังมาต้นใหญ่แท้กล้วยก็งามปลูกเป็นฮ่มนี่ เป็น เอาเม็ดมาปลูกพี่น้องกล้วย เพิ่นเอิ้นกล้วยหยังล่ะ กล้วยอ่ากล้วยนวลว่าติเพิ่นเอิ้น เอาเม็ดมาปลูกอ่าต้นทุเรียนกำลังปงกำลังแตกกำลังงาม